อุ้มอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน
ไอ้ตุ่นแต่แต่แต่ถ้าหลุดก็เข้าไปทิ้งในคุกเพื่อน
ได้ได้
ที่เราที่เรากลับคนเดียว
ได้ได้ได้
เติมน้ำมันนะ
ไอ้รถอะไรวะแอบอยู่อะ
ตำรวจอยู่โคคันนึงนะพี่
เกียอะไร ใต้สะพานนะ เฮ้ยเหี้ยว
ลงรถเติมน้ำมันนะ
เอเอเอพอมีใครมาวะตำรวจไม่มีใช่มา
ไม่มีไม่มี
อุโมงค์ในสะพานใหม่เงียบกริบเลยนะ
มีเคอร์ฟิวแน่เลย
ผมบอกว่าคิว
เฮ้ยจีขาใคร
อะไรนะเมื่อกี้พูดเลยนะอะไรเคอร์ฟิวแล้ว
แถวมึงมีเคอร์ฟิว
ใช่หรอ
เออกูจะโยกมา
ประชาชนอยู่ไหนรับประชาชน
ทางไหนเพื่อนเคอร์ฟิวทางไหน
ทางไอ้ขึ้นเมืองบนอ่ะ
เข้าเข้าผีหรอ
เออทางนั้นแหละ
พอสามสิบมันถึงกี่โมงอะพี่
ห้าห้าครับห้า
เอเซนไม่ต้องโชว์ตัวนะขับรถแอบเลยก็ได้เดี๋ยวเผื่อแม่งตำรวจเลน มีแก๊งห่อในคุก
สุดฮอแล้วนะ
แก๊งแบบตรงชิงเลยนะ
กระหลาดมาแล้วกระหลาดมาแล้วกระหลาดตามแล้วกระหลาดตามแล้วเยี่ยหมีภูมาเยี่ยหมีภูมารอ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 
ค่ายทหารนะฮอไปนะ
รอแบบรอแบบ
ไม่ต้องไปแอบจุดที่แบบเขา spot ง่ายพี่แบบเขาบอกง่ายอ่ะไปแอบแอบจุดไหนก็ได้ตามพุ่มตามอะไรเงี้ย
เดี๋ยวกูรอมามึง
ไปไปไปจุดใหญ่เขาตามกันง่ายนะผมบอกให้ ใครเล่นตรงไหนซ้ำกันเยอะพี่ก็บอกกันก็ได้มันจะได้แบบไม่เคสเด้งเยอะเกิน
เดี๋ยวกูไปเล่นข่าวเมืองดีกว่า
อยู่ไอ้ใต้แลบนะพุ่มใต้แลบ
พี่อยู่บนแลบให้เองว่าอะไรไปยืนให้เองก่อน
ไม่ไรดาผมอยู่ใต้แลบมันน่าจะเช็คข้างในแลบเลยอะถ้าแบบมัน
ใครโดนตำรวจไล่วะ
เข้าเข้าเมืองเข้า
ไล่นะลงตัดไม้โดนตำรวจไล่นะ
อะไรนะ
ลงตัดไม้ลงตัดไม้
เข้าเมืองมีตำรวจ
ลงตัดไม้
พี่อะไรบอกมีตำรวจทำไม
เข้าเข้าค่ายทหารผมผมเล่นนะมีตำรวจปะ
เข้าเมืองมีตำรวจเหรอ
ไม่เหมือนนะเว้ย
เข้าเมืองมีเข้าเมืองมีคันนึง
โซนขวามีปะโซนขวามีปะปะขับเมือง
ขวายังไม่ได้ยินเลยผมจอดสักพักแล้วพี่ไม่ไม่ไม่ได้ยินเลยโยกมาได้
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนอะพี่อยู่เขาเพื่อนตอนเนี้ย เงียบเงียบ มึงถ้ามึงอยากหยุดตำรวจอยากหยุดอะไรมึงขึ้นโคเคนนะเว้ยขอร้องนะ
ผมรถเอ้ยผมแตกผมแตกสามยางนะแต่แต่ผมรอดละ
โคเคนโดนคอแท็กนะ
โอเคตำรวจเยอะนะโอเครถรถประมูลแม่งขับบนเขาไม่ได้ว่ะเฮียเดี๋ยวไปหาขับ
ขับได้น้อง ต้องเมมขนาดนั้นละ
รอดแล้วพี่แตกสามยางพี่
มันได้เยอะไงได้ถึงได้ถึง
ใครโดนไล่
โลวนเขาสภาก็ได้นะพี่อ่ะผมว่าพี่ไหวอยู่แล้ว
ไม่ใช่บนเขาสะพานนะไม่ไหว
พี่ไปบนเขาสภาดีกว่าถ้าพี่จะโดนจับพี่ค่อยแบบ
เขาเขื่อนลงเขาเขื่อนมีอุ้มอยู่สามสี่เคสนะไอ้เหี้ย
เขาโคเคนตอนเนี้ยผมว่าน่าจะเยอะตำรวจอะเยอะออกมาก่อนก็ได้นะแล้วค่อยกลับเข้าไปใหม่
เฮ้ยมันมาสองคันนะมาสองคันนะมาสองคันนะในซ้ายมาสองคันนะเทสลากับโคนิเซกนะ
ไปช่วยพี่แจ็คบ้างยังอ่ะคนที่ไม่ได้อุ้ม
ไม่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 อย่ากูล่อให้กูล่อให้มึงมึงเล่นไปมันได้ไม่ไปที่อื่นไงกูล่อให้กูล่อให้
ถามได้ไหมครับตอนนี้ใครมือเปล่าไหมครับ
อย่าเพิ่งเกมพอมึงอย่าเพิ่งเกมพอมึงอย่าเพิ่งเกมนะ
ไม่พูดอ่ะตั้งนานมึงไม่พูดว่ะโดนตำรวจไล่อ่ะไอ้เหี้ยเขาก็พูดอยู่ว่าให้พูด
ผมผมไม่ได้โดนไล่ ผมเห็นคนโดนไล่อยู่บนเขาผมก็บอกอยู่
เขาแม่งหลาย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 แก๊งจัดหลายแก๊งจัดเลยเฮ้ยถ้าถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันไม่ใช่คนเราพูดมึงก็ไม่เป็นไรเลยเพื่อน
เติมน้ำมันแป๊บนึงนะเติมอยู่ตรงอุโมงค์นะ
มึงมึง support แค่ตัวเองแล้วก็ support แค่ตำรวจเว้ย
ตรงไหนตำรวจไหนมึงย้ายจุดไว้ตำรวจง่ายให้โฟกัสแค่แถวๆนั้น
โดนโดนแม็กเหลืองไล่
พี่แจ็คครับถ้าพี่จะโดนบอกนะผมอยู่ใกล้ผมไปได้ทิ้งศพไปหาพี่ได้ถ้าจะโดนบอก
ชิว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 พี่ไม่โดนง่ายหรอกเฮีย
เซนเซนเซนเพื่อนเซน
นะโอเค
เซนเพื่อนเซนคุกใช่เพื่อนใช่ไหมคุกใช่
เอออยู่คุกใช่
เซนอยู่กับใครเพื่อนตอนนี้
พีท
อยู่กับพีทโอเคสองคนนะ
ใช่แค่แค่สอง
แล้วก็มีพี่แจ็คที่คุมกระดาษอยู่มีสามคนใช่ไหมที่ว่างตอนนี้ในวอลอุ้มหมดนะชัวร์นะ
ซื้อน้ำมันเนะตำรวจสามพัน
โอเคแสดงว่าอุ้มหมดทั้งแก๊งนะใครมือเปล่า
โปโลเมมาเมเก็บปืนนะน้องเก็บปืนนะน้องเก็บปืนเอาไว้จะได้ได้ง่าย
เออฮัลโหลตำรวจอยู่เออเขาเขาค่ายทหาร
ไอ้ยมาหล่นมาหล่นมีมีไอ้คินคินมาหล่นไอ้เซนเซนไม่ได้เคนมาหล่นมาดิมาดิคินคินมาไอ้มีไอ้เซนมาไอ้เซนมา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 
กำลังออก
ตำรวจฝั่งไหนมี่ฝั่งไหน
ต้นตรงไหนพี่แจ๊ค
หล่นหล่นหล่นมาหล่นมามามา
เมืองบนนะเมืองบนเมืองบนตะเกม
พี่มาดูตรงกลางให้กูหน่อยพี่กูลองออก
กลางอยู่อยู่ตรงกลางอยู่
ไปช่วยพี่แจ็คแจ็คยังอ่ะคนใกล้คุกอะพี่
กำลังกำลังเปิดออกเปิดออกละ
ช่วยพี่แจ็คด้วยช่วยช่วยพี่แจ็คหน่อย
ชิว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 รีบมารีบมา
ประมาณ
สวยสวยพี่แจ็คกดไว้พี่แจ็ค
อยู่บาร์นะพี่เราสองคู่ครับ
ไอ้โดนโดนแม็กข่าวไล่นะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนจะแบบ
มันไปแล้วขึ้นรถยังยังไม่ขึ้นรถน้ำยังไม่ขึ้นรถโอ้ยโดนโดนใครปั๊มวะน่ะเยี่ยมโดนใครปั๊มวะน่ะ
หน้าหน้าโรงพยาบาลเลยใช่ไหมพี่
ใช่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 
อ๋ออยู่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 กำลังกำลังมีแม็กมีแม็กข่าวนะกำลังมีแม็กข่าว
พี่แจ๊คผมถือ
ตำรวจไปแล้วไปแล้วสวยสวยไปแล้วไปแล้วเต็มไปแล้วเต็มไปแล้วเต็มไปแล้ว
มีแม็กข่าวนะเว้ยยังมากำลังนะ
ผมว่าอยู่กับพี่แจ็คก่อนไหมคนนึงแล้วแบบเพื่อนติดคุกค่อยเข้าคุกไปครับพี่แจ็ค
ได้ได้เซ็นไปเซ็นอยู่พี่ก่อนนะ
เพราะว่าไม่งั้นพี่จะทำอะไรไม่ได้ไงพี่แจ็คเพราะพี่แบบ
ไอ้ที่มีมีไหมมีบอกห้าไหมที่อยู่พี่แจ็คได้เซ็นไหม
หล่นหล่นปืนมาหล่นปืนมาหล่นมาดิเซ็นมาดิ
มาดิ
สองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลยสองเลยสองตัวเลยสองตัวเลย
แจ็คไว้เลยก็ได้เออใครบอกห้าอยู่กับพี่แจ็คเลยเซ็นคุมคุกคนเดียวไม่น่ามีปัญหาปะหรือเปล่า
ไม่งั้นหาเราคนเดียวเพื่อนยังไม่ติดเลย
เพื่อนอ่ะเออเพื่อนยังไม่ติดคุกเลยพี่แจ็คเอาเพื่อนไปเล่นด้วยดีกว่าพี่ได้ง่ายๆเอาไปเล่นกับพี่แจ็คไปแบบไปนั่งกับพี่แจ็คเลยอ่ะจะได้หลุดได้ชิว
เอาไปมาก่อนนะจะได้
ๆตำรวจชนตกน้ำนะเมืองบน
ๆเผื่อได้ตัวหลุดเพิ่มอีก
ตัวตัวตัว ขึ้นรถเซ็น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  เฮ้ยมามามาเต้นเต้น เฮ้ยใครเกมไม่บอกเพื่อนวะ
ไม่เนี่ยผม
พี่แจ็ค
ผีหลอกอีกแล้วสุดท้ายอีกแล้ว
หน้าไอ้หลังโรงพยาบาลเป็นไงบ้างพี่
มา
ไอ้คินคินมาดิคินมาช่วยพี่ดิคินมาช่วยพี่ดิ
ตบไปนะผมทิ้งศพไปนะ
มามามา
ผู้หญิงไม่ตายนะพี่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเชื่อไอ้เหี้ยนี่ไว้พอไม่มีปืนเราไม่ปืนเราสวยสวยปล่อยเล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 ย
รอไล่ผมขอกินนะอย่ามานะ
ลองพี่นะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวพี่พาเข้าไปในคุกนะ
แม่งสองพันอ่ะ
เฮ้ยลงมาเอ้ยอย่าแม่งไปแล้วคินแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยนี่ปล่อยนะมึงปล่อยนะ มึงปล่อยไอ้ผู้หญิงไปนะไม่ใครใครเกมมาวะ ไอ้เหี้ยสมินมึงเกมไม่พูดวะ
เกมไม่รู้เลยไม่กี่ข้างบนพี่กินข้างบนอยากมาพูดเหรอเมื่อกี้
พูดพูดพูดไปตกน้ำพูดไปตกน้ำ
บนตกน้ำบน
ต้องต้องต้องพูดให้แบบต้องต้องย้ำให้เพื่อนนะทีหลังอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้เออกันหมดเลยเพราะว่าเล่นกันอยู่ไง แล้วเซนเซนโดนเหรอพี่แจ็คพี่เซน
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนนี่ได้เหี้ยได้เหี้ยปืนแล้วปืนกระบอกท้ายได้มาแล้วกูได้ปืนกระบอกท้ายมาแล้ว
อ้าวสวยอ่ะโอเค
แจ็คได้ได้คาตีไปก่อนนะ
คาตีคาตีอยู่แล้วคาตีอยู่แล้วที่นี่ยาวอยู่แล้วไอพีทเดี๋ยวกองเข้าไปในคุกนะน้องรอรับนะ
ไอเซนไอเซนไอเซนไปช่วยเพื่อน
ได้ไปอยู่พี่แจ็ค
เซนอยู่กับพี่แจ็คใช่ไหมแล้วใครช่วยเพื่อนอ่ะ
พีทไงพีทอยู่ในคุกไงพีทจะเพื่อนอยู่ในคุกไง
มันช่วยเราแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
ให้สมิน
ตัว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 
พี่แจ็คถือไว้ก่อน ถือถือไว้ก่อนแล้วก็อุ้มไหมรอเพื่อนเกมเยอะกว่านั้นแล้วค่อยอุ้ม
หวยมาวัดปืนกูเหี้ยกันโหลกไอ้สัตว์
มันปวดไงคาตี
อย่างเสี่ยวเหี้ย
น่าจะ
นะต่อให้นะฮะ
มาวันนี้นะแล้วงอมามาดูตลอดนะบ่อยพี่มาดูตลอด
ไม่นะเพื่อนโดนเข่าค่ายทหารสองอย่าง
มึงขึ้นมาพี่ก่อนมึงขึ้นมาพี่ดีกว่า
ยิ้วไว้ยิ้วไว้ยิ้วไว้ชิวๆ
ปล่อยมันส่งมานี่นะพี่
ได้ได้ได้
ยืมมาตั้งแต่
เออไปข้างในก่อนไปข้างในก่อนไปข้างในก่อนไปข้างใน
ยืมมาได้แล้วอ่ะแล้ว
แต่ถ้าเพื่อนมึงมาช่วยนะกูขอหน่อยนะขอหน่อยนะถ้าเพื่อนมาช่วยนะกูขอหน่อยนะไอสัตว์กูขอหน่อยนะไอเด็กเหี้ยเหี้ยกันโหลกไอสัตว์ มึงใต้ตีนไอ้ไอ้โง่ไอ้ควาย
สมินถืออาวุธอะไรครับสมิน
ไอพีทกูเอามันไว้ตรงหญ้านะเพื่อน
ไอพีทไอพีทมึงคอยดูตลอดนะว่าไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยศพเหี้ยหมีภูอยู่ข้างหลังนะในพุ่มนะ อย่าให้มันหายไปไหนนะ
ดูดูดูไว้ที่นี่นะถ้าพี่ถ้าพี่วางศพไว้อะดูดูไว้เลยนะดูไว้เลยนะ ไปนะ พี่ไม่ได้ดูตลอดได้คนว่างถือศพขนาดไหนแบบยังไม่ต้องอุ้ม
ไอ้ดีค้าสีชมพูนี่
พวกมันพวกมันพวกมันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เขาเขาเขาพี่
ไม่แต่พี่เจมส์พี่เจมส์ขับอยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมขับอยู่นะ
เราเราขับไม่ใช่เราขับ
มันรถมันรถมันหลุดพี่รถมันหลุด
แต่ผมแอบนะแต่ผมแอบอยู่นะ
ไอ้ไอ้สีขาวชมพูนี่มันไม่ใช่ตัวที่โดนระงับหรอ
มันหลุดเยอะเลยเหรอ
ไม่แน่นะรถเช่าเปล่า มันโดนระงับอยู่นะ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 
รถเพื่อนเปล่าพี่รถเพื่อนเปล่าเปล่า